สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JingJoeKrub เที่ยวกินแชร์นะครับ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามและความอลังการของปราสาทสัจธรรมนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จะมีความสวยงามขนาดไหนไปติดตามชมคลิปนี้กันนะครับเพื่อนๆ พอเข้ามาในบริเวณปราสาทสัจธรรมแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็มีร้าน คาเฟ่นะครับเล็กๆก่อนที่จะไปซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปซื้อตั๋วเข้าชมกันนะครับ ซึ่งราคาตั๋วนะครับตอนนี้นะครับ อัตราผู้ใหญ่นะครับห้าร้อยบาทนะครับเด็กสองร้อยห้าสิบนะครับ ส่วน ภายในนะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับซึ่งต้องซื้ออ่าตั๋วเพิ่มนะครับอย่างเช่นนะครับขี่ช้างนะครับสามร้อยบาทนะครับ มีขี่ม้านะครับสองร้อยนะครับรถม้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็นั่งเรือนะครับสามร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ครับเราก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับก็จะได้ wristband นะครับ แล้วก็ ตั๋วนะครับแล้วก็มีตัว แผ่นพับนะครับซึ่งเป็นรายละเอียด นะครับในการเข้าชมปราสาทสัจธรรมนะครับในนี้ก็จะบอกที่มาที่ไปและก็เส้นทางนะครับรวมถึงประวัติต่างๆนะครับ ภายในปราสาทสัจธรรมนะครับก็ยังมีมินิซูนะครับสวนสัตว์เล็กๆนะครับ ก็จะมีสัตว์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับเป็นจุดก่อนเข้าชมนะครับเขาจะมีตารางรอบเข้าชมของปราสาทนะครับแล้วก็จะมีภาษาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีจีนภาษาไทยอังกฤษรัสเซียนะครับก็จะเป็นรอบๆนะครับ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็น ตัวประวัติโดยสังเขปของปราสาทนะครับแล้วก็จะมีตัวรูปปั้นนะครับที่เป็นรูปปั้นต่างๆแล้วสื่อถึงความหมายต่างๆของรูปปั้นนะครับ ครับตอนนี้ เรามาถึงจุดชมวิวนะครับก่อนที่จะลงเข้าไปชมความสวยงามของปราสาทด้านล่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมองเห็น top view ของปราสาทสัจธรรมนะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับ location อยู่ที่ริมทะเลนะครับมองไปสุดลูกหูลูกตาของทะเลเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวยอดปราสาทนะครับตัวหลังคานะครับก็จะมีรูปปั้นเทวดารูปปั้นสวยงามมากๆนะครับแกะสลักได้สวยงามสุดๆเลยครับ ครับก่อนเข้าชมปราสาทนะครับเขาจะมีการแจกหมวกนะครับให้เราสวมหมวกนิรภัยก่อนนะครับก่อนเข้าชมนะครับ นี่นะ ครับบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่ช่างเขาแกะสลักไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ เขาจะแกะเป็นชิ้นๆนะครับไปประกอบที่ตัวปราสาทนะครับไม่ได้แกะทั้งตัวนะครับ นะฮะเป็นชิ้นๆแล้วมีประกอบ อันนี้ตัวนะครับแขนนะครับจะมีจุดที่มาร์กไว้นะครับ ส่วนตัวเสาเองก็เหมือนกันนะครับเขาจะไม่ได้แกะสลักตรงเสานะครับแต่ว่าเขาจะทำเป็นไม้นะครับเป็นชิ้นๆครอบครอบเสานะครับนี่ฮะ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นครอบเสาแล้วก็แกะสลักบริเวณไม้ด้านนอกนะครับ นี่คือเครื่องมือนะครับด้านด้านในคือเครื่องมือของ อ่า ตัวแกะสลักไม้นะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับช่างเขาจะแกะสลักนะครับทั้งรูปปั้นต่างๆนะครับแล้วก็ ลาย ไม้ต่างๆนะครับก็จะมีช่างประจำจุดๆนะครับแกะสลักนะครับ ด้านหน้าตรงนี้คือโมเดลของปราสาทสัจธรรมนะครับซึ่งก่อนที่จะทำการก่อสร้างนั้นนะครับเขาจะขึ้นโมเดลนะครับจำลองแบบจริงที่นี่ก่อนนะครับนะฮะคือหน้าตาทั้งปราสาทนะครับ การต่อไม้ที่นี่นะครับเขาจะไม่ใช้ตะปูนะครับเขาจะใช้เป็น สลักลิ่มนะครับ ยกตัวอย่างการต่อเสาตรงนี้นะฮะ นะฮะเสานะครับเขาจะไม่ใช้ตะปูนะครับเขาจะเป็นลิ่มนะฮะนี่ฮะดูนะฮะ ต่อเสาประกบกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีคานนะครับคานด้านบนนะครับเนี่ยยึด อย่างนี้เลยฮะ ไม้เหมือนกันนะครับร่องเขาจะเป็นร่องนะครับนี่ฮะนะฮะ ประกบเป็นร่องๆนะครับ นะฮะโอ้เป็นภูมิปัญญาโบราณสุดยอดเลยนะครับ ที่นี่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราอยู่ได้ถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็มีจำหน่ายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับเราอยู่ได้ทั้งวันนะครับบรรยากาศรอบนอกชิลๆนะครับอากาศดีมากๆนะครับแล้วก็มีขนมมีเครื่องดื่มให้เราทานนะครับมีไอศครีมด้วยนะครับ ครับนอกจากชมความสวยงามของปราสาทแล้วนะครับที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมคือขี่ช้างนะครับ ชมรอบๆตัวปราสาทนะครับนี่ฮะถ้าใครอยากจะลองขี่ช้าง มาที่นี่ก็ได้นะครับ ปราสาทสัจธรรมนะครับ ตั้งอยู่บนริมทะเลเลยนะครับ โลเคชั่นดีมากๆนะครับ ซึ่งตัวปราสาทก็ประกอบด้วยงานสถาปัตยกรรมของชาติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อินเดียนะครับจีนไทยเขมรนะครับซึ่งมีรูปปั้นแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะครับสวยงามมากๆนะครับ แฝงไว้ด้วยปรัชญานะครับแล้วก็สัจธรรมของชีวิตนะครับ ครับตรงนู้นยอดปราสาทนะครับก็จะเป็นพรหมสี่หน้านะครับแสดงถึงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีลิฟต์นะครับสำหรับคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับสามารถใช้ลิฟต์ไม้ตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในปราสาทนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดบริเวณตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างบนกันนะครับ พอมาด้านบนของปราสาทนะครับ ลมจะเย็นมากนะครับเพราะว่าเขาเปิดช่องหน้าต่างไว้นะครับลมโฟนะครับแล้วมองเห็นวิวทะเลนะครับสวยๆนะครับแล้วก็บรรยากาศนะครับ ภายในนี้อลังการงานสร้างมากๆนะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมด้านบนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพอเข้ามาในตัวปราสาทแล้วนะครับอลังการงานสร้างมากๆนะครับ รูปแกะสลักนะครับไม้ สวยงามมากๆนะครับแล้วเขาแฝงไว้ด้วยปรัชญาชีวิตนะครับสัจธรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับรูปปั้นด้านหน้านะครับ อันนี้แสดงถึงพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับด้านโน้นเป็นพระจันทร์นะครับ พระอังคารนะครับ พระพุธนะครับ พฤหัสนะครับพระศุกร์ เสาร์นะครับ แล้วก็กลับมาพระอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ เราก็จะมาเจอกับจุดชมวิวนะครับเป็นทะเลสวยๆนะครับตรงนี้จะเป็นชาน พัก นะครับให้มองเห็นวิวทะเลด้านหน้านะครับสวยงามมากๆนะครับ ปราสาทสัจธรรมนะครับสร้างมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าต้องซ่อมไปแล้วก็บำรุงรักษานะครับ ไปด้วยนะครับ ปราสาทแห่งนี้ก็จะแฝงด้วย หลักปรัชญานะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นพระกฤษณะนะครับเป็นประวัติบ้างนะครับเป็นข้อคิดบ้างนะครับ นะฮะ บริเวณนั้นก็ยังก่อสร้างอยู่นะครับถ้าเราตามดู นะฮะก็ยังมีบริเวณที่ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ต้องซ่อมแซมนะครับส่วนที่ เก่าไปแล้วนะครับก็จะมีช่างนะครับคอยซ่อมแซมรักษาอยู่นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับเป็นส่วนกลางของปราสาทนะครับจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ให้เราไปสักการะรวมถึงอัฐิของพระอรหันต์ต่างๆนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับส่วน ด้านล่างนี้จะเป็น อัฐิต่างๆของพระอรหันต์นะครับ ด้านบนของฝ้าเพดานนะครับจะเป็นเรียบๆนะครับ สื่อถึงความว่างเปล่านะครับ ปราสาทสัจธรรมนะครับจะมีเสาคู่นะครับ ตรงนี้นะครับที่มีพวงมาลัยอยู่นี่คือเสาเอกนะครับทำจากต้นตะเคียนนะครับ สูง ถึงเพดานเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นเดียวนะครับ ที่จะไม่มีการต่อเสานะครับ เสาคู่ของที่นี่นะครับเขาจะแฝงปรัชญาก็คือ มีสังคมสองแบบนะครับ แบบดีและแบบไม่ดีนะครับ ด้านนี้จะเป็นสังคมแห่งการ ดูหมิ่นนะครับ การเหยียดหยามนะครับเขาก็จะมีการ แกะสลักนะครับรูปปั้นหรือว่า ความหมายไว้นะครับ ให้เกี่ยวกับ การ เบียดเบียนหรือว่าเหยียดหยามกันนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของเสานะครับ ก็จะเป็นการให้เกียรติกันและกันนะครับ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ การเคารพกันนะครับ รูปปั้นและรูปแกะสลักเนี่ยก็จะเป็น ความหมายของการนอบน้อม นะครับ การช่วยเหลือกันและกันนะครับ บริเวณนี้จะเป็นตัวเสาคู่ที่ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นแบบร่างนะครับ หน้าตาที่ยังไม่เสร็จจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ใจสังเกตเห็นด้านบนนะครับ จะเป็นเสาเปลือยอยู่นะครับ ยังไม่มี ไม้แกะสลักมาครอบนะครับ อันนี้เป็นบันไดนะครับ ไว้สำหรับซ่อมนะครับ แล้วก็บำรุงรักษานะครับปราสาทนะครับ สูงมากครับ ตรงนี้ยังมี รูปแกะสลักของรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งเป็น รูปที่ท่านทรงงานนะครับ แล้วก็ปกปักรักษาแผ่นดินของประเทศไทยนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็น ห้องแห่งเทพเจ้าทั้งสี่นะครับ ดินน้ำไฟลมนะครับ ภายในปราสาทสัจธรรมนะครับก็ยังมีท้าว จตุมหาโลกบาลนะครับทั้งสี่ทิศนะครับประจำอยู่ทั้งสี่ทิศเลยนะครับตรงนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับมีท้าววิรุฬหกนะครับ ประจำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับท้าววิรุฬหก ที่นี่เหมือนประตูสู่อีกมิติหนึ่งเลยนะครับ ทำให้เรารู้ว่ามนุษย์ เป็นเพียงเศษเสี้ยวธุลีของจักรวาลนี้นะครับ ครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมความอลังการงานสร้างของปราสาทสัจธรรมนะครับสวยงามอลังการมากๆนะครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะครับแวะมาเยี่ยมชมรับรองจะประทับใจนะครับวันนี้ JingJoeKrub ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ